สวัสดีค่ะ น้ำผึ้ง thunyaporn Piyasaengthong อายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งจบจากนิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปหมาดๆเองนะคะ วันนี้ My Life My Style ของน้ำผึ้งนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ นั่นก็คือ การพาเพื่อนๆไปเดินตลาดค่ะ แต่ว่าเป็นตลาดเด็กแนวนะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะ เดินทางก็สะดวก ยังไงเพื่อนๆตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ ที่ตลาดวังหลังค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะก็ขอบอกเลยนะคะว่าตลาดที่เรากำลังจะไปกันนะคะ มีสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ทั้งของกินของใช้นะคะ ของใหม่ของเก่า แต่ของเก่าในที่นี้หมายรวมไปถึงของมือสองหรือ second hand นั่นเองนะคะ ที่เป็นที่นิยมกันมากเลย มีขายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ วิธีเดินทางก็สะดวกนิดเดียวก็แค่ ถ้ามาจากฝั่งธรรมศาสตร์นะคะ ก็สามารถที่จะนั่งเรือข้ามฟากเสียค่าบริการแค่ สาม บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห แถมยังได้รับอากาศที่สดชื่นชิลๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าวังหลังตอนนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วนะคะวังหลังหลังจากที่เราได้ซึมซับบรรยากาศชิลๆจากการนั่งเรือนะคะ ต่อมาเรามาลุยช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ สินค้าที่ขึ้นชื่อของวังหลังนะคะ ก็คือสินค้ามือสองคุณภาพดีค่ะ โดยเฉพาะรองเท้านะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมของวัยรุ่นเป็นอย่างมาก รองเท้าคู่หนึ่งนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณคู่ละ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทเนี่ยค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ แถมยังมีคุณภาพดีอีกด้วย นอกจากรองเท้าแล้วนะคะ ก็ยังมีเสื้อผ้าเครื่องประดับโอ้ยอีกเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกสรรกันเลยค่ะ เรียกว่ามาวังหลังแค่ครั้งเดียวนะคะ ได้ทั้งของที่ถูกดีและก็แนวอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะ ร้านวังหลังเบเกอรี่นะคะ เป็นร้านขนมปังที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ เราก็เลยสอยมาอันนึง เดี๋ยวเราลองไปกินดู แวะร้านอะไรดีอ่ะขอบอกเลยนะคะ หาร้านแวะไม่ได้ค่ะ ตลาดวังหลังนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศตลาดแนวๆนะคะ ก็ลองหาเวลาว่างแล้วมาเดินด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยแชร์กันต่อด้วยสำหรับวันนี้น้ำผึ้งต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย